โศกนาฏกรรมของเด็กหนุ่มที่ไม่ควรมีใครต้องพบเจอ จอร์แดนเดเม เด็กชายวัย สิบเจ็ด ปี จากรัฐมิชิแกน เป็นทั้งนักเรียนดีเด่น นักกีฬาอเมริกันฟุตบอลของโรงเรียน และเป็นที่รักของเพื่อนๆ มีอนาคตที่สดใสรออยู่ แต่ในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบสอง ชีวิตของจอร์แดนต้องพลิกผัน เมื่อเขาตกเป็นเหยื่อของแผนการหลอกลวงออนไลน์ จากสองพี่น้องชาวไนจีเรีย ซามูเอลและแซมสันออกาชิ โดยทั้งสองคนปลอมตัวเป็นหญิงสาวที่สวยบนอินสตาแกรมใช้ภาพปลอมดึงดูดจอร์แดน ให้เขาส่งภาพส่วนตัวไปให้ และเมื่อพวกเขาได้ภาพเหล่านั้นแล้ว พวกเขาก็เริ่มข่มขู่จอร์แดนว่าจะส่งต่อภาพนี้ไปยังครอบครัว เพื่อนและคนในโรงเรียน หากเขาไม่ยอมจ่ายเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์ให้ แม้จอร์แดนจะโอนเงินบางส่วนให้ แต่การข่มขู่ก็ยังไม่จบ เขาถูกกดดันซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนสุดท้ายแล้วเขาทนไม่ไหว จอร์แดนได้ส่งข้อความไปถึงแม่ บอกว่าแม่ครับ ผมรักแม่นะ ก่อนที่วันรุ่งเช้า แม่เขาจะเข้ามาพบว่าลูกชายได้จากไปตลอดกาล สุดท้ายแล้วศาลสหรัฐได้ตัดสินจำคุกซามูเอลและแซมสันเป็นเวลา สิบเจ็ด ปีกับอีก หก เดือน หลังพบว่าทั้งสองได้ล่อลวงเด็กชายทั่วสหรัฐมากกว่า หนึ่งร้อย คน ด้วยวิธีการเดียวกัน